สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแบงค์ห้าสิบรุ่นเก่านะผม นี่เห็นไหมแบงค์ห้าสิบรุ่นเก่านะผม เห็นไหมนี่แบงค์ห้าสิบรุ่นเก่า นะครับผมนี่เห็นไหม นะครับผมนี่เห็นไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนี่เห็นไหมทุกคน เป็นแบงค์ห้าสิบรุ่นเก่านะครับผม ข้างหลังเป็น อย่างนี้ครับผมเนี่ยข้างหลังเป็นอย่างนี้เห็นไหม บี อันนี้ เห็นไหม นี่ยังเก่าเลยนะครับผมแบงค์ห้าสิบรุ่นเก่ารุ่นนี้นะครับผม อ่ะอุ้ยตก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 นะครับผม อันนี้ฉอชิงนะครับผม รุ่นอะไรอ่ะเดี๋ยวขอคิดก่อนนะ ถ้าถ้าสมมติตรงนี้เป็นกอไก่ก็แสดงว่าเป็นแบงค์รุ่นแรกนะผมเป็นแบงค์ใบแรก อันนี้น่าจะฉอชิงแบงค์ที่เท่าไหร่อ่ะ โอ้โห หกอ่ะทุกคน รุ่นที่หกอ่ะฉอชิงนี่คือรุ่นที่หกนะผมนี่ฉอชิงคือตัว F เหรอ ใช่ไหมอ๋อใช่ใช่ฉอชิงคือตัว F อ๋อใช่ใช่จริงฉอชิงคือตัว F นะผมนี่เห็นไหม นะครับผม ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ นะครับผม แต่ว่ามึงรอให้ลมลมหายก่อนแล้วค่อยอัดหยุดอัดนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ